ทำได้แต่เพื่อนกัน
มีไอ้หัวแก่แต่ปิตาตัดนะ
อันนี้ก็ทำได้แต่ว่ามัน
ครับ สวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบ
มีเยอะ
สวัสดีครับ
นี่ครับนายแบบรูปหล่อเลยครับเนี่ย ทรงเก่านี่มันทรงอะไรอาจารย์
สัมผัสดูทรงเก่านี่ทรงเปิดใน
เอ้ยนี่แหละทรงนี่แหละจะเอาทรงนี้ไว้เหมือนเดิมแต่ว่าตัดรองทรงข้าง
เขาจะเอาไว้เหมือนเดิมแต่ให้ตัดเป็นรองทรงต่ำ
ครับ เอาลองทรงต่ำเนาะ
ครับ
ไม่เปิดในใช่ไหมเป็นรองทรงต่ำ
ๆไม่ครับ
ไม่อันนี้ไม่
ธรรมดาเนาะโอเค
อันนี้ธรรมดาลอง
แล้วด้านบนเอาออกไหมไง
ไม่
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะตามความเหมาะสม
ครับ
จัดไปอาจารย์ใช้ยังไง
เดี๋ยวดูผมยังไม่ตัดก่อน
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
เมื่อกี้นี่ทัน
จะได้รวดเร็วด้วยอาจารย์ไม่เสียเวลาแขก
ไม่เสียแขกคนนี้แขกดอย
แขกดอยครับแขกดอย
มาจากดอย มาจากดอย
มาจากดอยแม่ปังใช่ไหม
ดอยแม่ปัง
ครับ
ครับ
แต่ไม่มีการปิดตาติดเหมือนเมื่อกี้นะปิดตาตัดปิดตาซอย
ดูนะครับ
ครับใช้อะไรครับ
เบอร์สี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่มันลากผมลง
วันนี้ก็มีงานเนาะมีงานผ้าป่า
มีงานครับ นี่เบอร์สี่
ของผ้าป่าบ้านอาจารย์อ้อน
เบอร์สี่นี่จะลากเฉพาะบนคิ้วนี่ลงมา
ครับเบอร์สี่นะครับ
อย่างนี้เห็นไหมครับ
ครับ
เขาเรียกรองทรงต่ำ
ครับ
ข้างบนไม่เกี่ยวนะลากแค่
ครับ
เหนือริมใบหูนี่ลงมานิดหน่อยแค่นี้เอง
ครับ
นี่
ทำไมง่ายจังอาจารย์
อันนี้มันง่ายสำหรับอาจารย์อ้อนแต่คนทดลองทำต้องหลายๆครั้ง
ต้องหลายๆครั้งนะครับนั่นนี่เราจะบอกคนที่ฝึกหัดอาจารย์คิดว่าคนที่ฝึกหัดที่ยังไม่ค่อยเป็นอยากให้เขารู้ตรงนั้น
นี่ ลากอย่างนี้ อยากให้รู้ตรงนั้นคน
คนที่เป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับผม
ว่าก็ขอบคุณครับแค่นั้นแหละ
ครับขอบคุณครับเพราะอาจารย์อ้อนอยากให้คน
ไม่เป็นธรรม
คนใหม่ที่เขาฝึกหัดนะฮะ
นี่ลองดูนี่เบอร์สี่นะนี่
เบอร์สี่
ลากลงลากจากนี่นะเอา
จะเป็นเบอร์ห้าได้ไหม
ก็ย่อมได้แต่ว่ามันจะซับซ้อนเปลี่ยนยาก
เบอร์หกได้ไหมครับ
ได้เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่3ตัว
ถ้าเบอร์เจ็ดล่ะ
เบอร์7ก็ได้
โอ้ผมไม่ถามแล้วเบอร์สี่ก็เบอร์สี่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันจะปวดหัว
เอาเบอร์4 ก็เบอร์ 4เพราะว่า
อาจารย์น้อยจะมึนตึบ
ก่อนที่ เราจะสี่หรือจะใช้เบอร์อะไรก็แล้วแต่แหละครับมันก็ได้ทุกเบอร์เลยครับ
นั่นนะคิดมากอีกแล้วเนี่ยเริ่มคิดมากอีกแล้วครับ
ก็มันไปตามเบอร์ครับ
ครับ
นี่ดูนะครับ
เบอร์สี่นะครับผม
นี่เบอร์4ลากลงมามันสวยไหมล่ะ
สวยครับ
เมื่อกี้นี่ผมมันดูไม่ได้เลย
มันง่าย แล้วง่ายด้วยอาจารย์นั่นฟังนี้
ดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ นี่ตอนมันยังไม่ตัดมันเป็นอย่างนี้
ครั้งแรกก็เบอร์สี่เลยนะซอยเลยนะ
เบอร์4 ลากลง ถามว่าเอาไปลงถึงหนังไม่ถึงครับเนี่ย
ถึงเลยนะ
ถึงเลยแต่เราไม่
แต่ตะแคงกี่องศา
นับเป็นองศาก็ประมาณ30 20 ครับ
30 35 45อะไรเงี้ย
ได้ครับสำนั้นแหละ
ประมาณ30 35 45 เนาะ
ถ้าเราลากลงนี้เขาเรียกหวีเฉยๆนี่
แล้วแต่ความเหมาะสม
ครับ
แล้วแต่ความเหมาะสม
นี่
อาจารย์อ้อนมี square root มีอะไรไหมอย่างเงี้ย
มีมันอยู่ในตัวของมันเองแต่เราไปคำนวณมันก็คำนวณยาก
อาจารย์อ้อนจะไม่คำนวณนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่คำนวณ
ก็ คำนวณแล้ว
ปกติจะต้องคำนวณนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงคูณฐาน
คำนวณ ต้องใส่ระบุ m กำลังสองอีก ครับ M กำลังสองซิกมาหนึ่งโอ้โหมันไปไกลแล้วครับ
โอ้ไปไกลเลยครับอันนี้ต้องไปที่ดาวอังคาร
มันไม่ไปแล้ว ทีนี้ถอดเบอร์4ออกครับ
ที่ดาวอังคารเลยอาจารย์อ้อน
ดูนะครับถอดเบอร์ 4ออก
ครับตอนเบอร์ 4
ถอดเบอร์ 4ออกแล้วก็ ดูถับฝั่งนี้นะครับนี่
ใช้เบอร์0เลยใช่ไหมนี่
รองทรงต่ำเนี่ยไม่ใช่เบอร์0นะเรา
ใช้เบอร์ปกติใช่ไหม
ควงเลาะหูก่อน
ไม่เบอร์อะไรอันนี้
ไม่มีเบอร์ไม่มี
เนี่ย อันนี้จะไม่มีเบอร์นะครับต้องบอกก็ด้วยไม่มีเบอร์
ครับควงโค้งหูไปก่อน
ครับโค้งมา
ให้มันได้รูปโค้งสวยๆอย่างนี้นี่
โค้งแบบ
อย่างนี้ โค้งอย่างนี้
โค้งอย่างนี้เลยนะครับ
ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นรองทรงต่ำเนี่ยเอาหวีตัดอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
แล้วจะทำไงง่ายที่สุดหวีเนาะ
ใช้หวีน่ะเหมาะที่สุด
ถ้าดันขึ้นไปล่ะใช้หวีดันขึ้นไปแล้วก็ไถขึ้น
ดันขึ้นไปก็ทิ้งหวีเอาเบอร์1มา
เบอร์หนึ่งมาใช่ไหมพอดันขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับดูนะครับ
มา
พักไว้ก่อนนะ
แล้วมาใส่เบอร์หนึ่งเนาะ
ถ้าเราไม่เอาหวีเราก็เอาเบอร์
อันนี้เปลี่ยนเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งคนจะได้ง่าย
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเก็บให้เป็นรองทรงต่ำเห็นไหมครับนะ
เบอร์หนึ่ง ครับเบอร์หนึ่งมามันก็เหมือนใช้หวีแหละเนาะอาจารย์อ้อนเนาะ
ครับเหมือนกัน
เหมือนกับใช้หวีแต่คนที่หัดตัดก็จะง่ายขึ้นไงจะง่ายขึ้น
มันใช้ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าคนหัดตัดอยากให้จำการใช้หวีครับ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยทำให้ดู
ปวดหัวเริ่มมึนตึ๊บอีกแล้วเนี่ย
ทำให้ดูทำให้ดู
คนหัดตัดไง
นี่ ให้ใช้หวีแบบนี้ถ้าใช้หวีแบบนี้ผิด
อ๋อ
เฉียง 45
ผิดใช่ไหม มันมีถูกมีผิดด้วยจับหวีอ่ะ
ครับ จับหวีมีผิดอย่างนี้จับหวีผิด
แล้วเขาบอกว่า อาจารย์อ้อนจับหวีอ่ะเหมือนจีบเมื่อกี้จับแบบติ๊กชิโร่ที่จับไมโครโฟนผิดใช่ไหมถ้าจับแบบนั้นอ่ะ
จับที่กิโล อย่างนี้ผิด
อ๋อจับแบบติ๊กชิโร่จับไมค์อ่ะ
ครับอย่างนั้นน่ะก็
อ๋อ
ผิดอีก
แล้วการจีบของอาจารย์อ้อนเหมือนกับเล่นไพ่เลยผมว่าใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ก็ เอาก็ว่าก็ไปเลยครับครับ
โอ้โหอาจารย์อ้อนนี่มันถูกใช่ไหมจับแบบจับไพ่อ่ะนะจับแบบนี้
ครับ ครับ
โอ้โห
ก็เลยบอกไปเลยว่า จับไพ่นี่ก็ไปอยู่ห้องขังคืนนึงนะครับ
โดนเลยใช่ไหมอาจารย์อ้อน
โดนแล้วครับ
โดนเลยนะครับเคยโดนไหมครับถามจริงว่าอาจารย์อ้อนเคยโดน
จับอันนั้นจับถูก เคยครับ
การพนันนี่โดนไหม
เคยสมัยเขาถาม
สมัยเมื่อพศเท่าไหร่เอาลอง
2551ครับ
2551
2551เขาถามว่าอาจารย์อ้อนเป็นอะไรหงายขึ้นไปผมเป็นเจ้าครับ
เจ้าเขาถามว่าเป็นอะไรผมเป็นเจ้า
ผมเป็นเจ้าครับ ทำมา
จบเลยเป็นเจ้า
1,500เลยครับ
1,500ครับเป็นเจ้าถ้าเป็นลูกมือล่ะ 500 คนละ500หรือ1,000
ครับ 500 1,000 ครับ
นี่เผลอปากบอกไงว่าเป็นเจ้า
เอาก็ประสบการณ์ชีวิตเคยครับมันเคย
อาจารย์ เคยเป็นเจ้าอยู่แล้วทีนี้เราก็เผลอจริงๆเราเป็นลูกมือลูกทีมกันหรือเปล่า
ครับเพราะว่ามันเป็นปอกเด็ก
หงายไปก็เลยบอกเป็นเจ้าใช่ไหม
เป็นเจ้าครับ
มือจับเจ้าพอดีช่วงนั้นดวงซวยใช่ไหม
ครับดวงซวยครับ
ครับเราอย่าพูดถึงอบายมุขนะครับอาจารย์อ้อนไม่ใช่คนที่ติดอบายมุขนะครับผมเหล้าบุหรี่ก็ไม่สูบนะครับผม
เอาไม่มันก็ ไม่ใช่ ไม่มีผมเลิกหมดแล้วนี่ดูวิธีตัดรองทรงต่ำนะครับนี่
เลิกหมด ครับเคยกินเคยสูบอยู่ครับก็เลิกหมดแล้ว
เห็นไหมครับดูนะครับดูนะครับนี่
เพื่อนฝูงมาเรียกก็หนีใช่ไหม
ครับนี่ดูรองทรงต่ำเป็นอย่างนี้ครับนี่
ลองทงทำ
นี่อันนี้ยังไม่ตัดอันนี้ตัดแล้ว
ตัดแบบนี้นะครับ
คืออย่างนี้ครับนี่
ตัดยังไง
นี่ดูอันนี้ตัดแล้ว อันนี้ยังไม่ตัด
เอาเนื้อหาสาระหน่อยมีแต่เรื่องกวนส้นตีนทั้งนั้นเลย
เนื้อหาสาระคือติ่งหูติ่งหู
ใช่
ติ่งหูมาชโลมติ่งหูซ้ายหูขวา
ครับ
แล้ว
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
ครับอันนี้มันเป็นเรื่องของผมครับ
ครับเหมือนเป่าปีเข้าหูควายเนาะ
ครับครับ เข้าหูตะโพนก็ได้ เอาหนังตะปูนทำ
คนเราก็มีแบบนี้แหละครับผมอาจารย์อ้อนเป่าปีทะลุหูควาย
ครับครับ ครับได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ครับ เป่าปีให้ควายฟังเนาะก็ธรรมดา
ครับ อันนี้นี่คือรองทรงต่ำ
โบราณก็พูดถูกง่ายรองทรงต่ำนะครับ
นี่คือรองทรงต่ำจะเป็นอย่างนี้ถ้าสูง
รองทรงต่ำก็คือไม่ใช่รองทรงสูงเนาะ
ไม่ใช่ครับต่ำก็คือไม่สูงสูงก็คือไม่ต่ำ
ถ้างั้นก็มี11ไฮโลใช่ไหมครับเป็นทรง11 ไฮโลเจ้ามือกินเรียบ
อันนั้นเจ้ามือกินเรียบ เจ้ามือกินเรียบครับ
ถ้าถูกได้กี่ต่อครับ
30 เท่า
กี่ต่อครับ
ไป3 ต่อ
3 ต่อ
ครับเพราะว่า6 3 ดอก
ครับ6 4 เอียว
ใช่
5 6 4 เอียว
เจ้ามือกินเรียบ
อาจารย์อ้อนมีความรู้เรื่องการพนันด้วยครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้
ก็ผมเป็นเจ้า
โอ้ยเป็นเจ้า โอ้คลิปนี้ขอลบได้ไหมครับนี่ครับ
ได้ลบออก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 มาดูทางนี้ทีนี้มาดูทางนี้
ลบออกเลยครับอาจารย์อ้อนจะเป็นเจ้า
มาดูทางนี้
เป็นเจ้าเมืองเจ้าอะไรก็ไม่เป็นกับเขาเลยนะครับเป็นเจ้ามือครับ
ไม่เป็นไม่เป็นเป็นเจ้ามือครับ
ครับเป็นเจ้ามือ
ครับก็ขอโทษก็ขอโทษด้วยแหละ
ป๊อกเด้งครับเป็นเจ้ามือ ขอโทษประชาชนด้วยครับ
ไม่ ได้สนับสนุนตรงนี้หรอกครับ
ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นเลยครับ
แต่ ว่าสัมภาษณ์แล้วก็ไปครับ
มันไปตามความจริงเนาะ
ตามความจริงครับ
ครับเราเคยทำอะไรมา
ครับ
ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ไม่ว่ากันมนุษย์ของทุกคนมีดีมีเลวอยู่ในตัวแม้แต่ผมอ่ะก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เลว
ไม่ว่ากันนะครับนี่ ครับ ครับ
จะพูดถึงสิ่งที่ดีเข้าตัวเอง
ครับผม
สิ่งที่เลวให้คนอื่นไปสิ่งที่ดีเอามาใส่ตัว
ครับผม ครับ
เอาชั่วใส่คนอื่นมันเป็นอย่างนั้นมนุษย์เราเนาะแต่ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ
ครับ แล้ว มันเป็นเฉพาะผม
เป็นเฉพาะอาจารย์อ้อนกันงานะครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ว่าคนอื่น
นี่ครับดูรองทรงต่ำมันจะเป็นอย่างนี้
พูดนานแล้วครับลองทรงต่ำจะเสร็จแล้วนั่นเนี่ย
พูดนานแล้วมาดู เสร็จทีนี้เรามาดูตรงนี้นึงตรงไหนไม่ดีก็แตะหัวเขาก้มลงนิดนึง อย่างนี้เราก็เอาหวีเล็มๆนิดเดียวให้อยู่ติ่งหูเนี่ย
ยังไง เอาหวีซองขึ้นไป
ซองขึ้นไปหงายฟัน30
ซอง 30 องศาด้วย
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันจะเข้าไปลึก
ผมดูแล้วมันน่าจะ45เกิน45 องศาได้ไหมหรือ30นะ
คือคร่าวๆ
ครับคร่าวๆประมา
ประมาณ
ณจะเอาเป็นหลักเป็นการอะไรมากไม่ได้เนาะ
เป็นคร่าว
เราไม่ใช่ไปวัดไอ้แบบนั่นนะการเข้าแบบเข้าไอ้ประตูอ่ะมันต้องเป๊ะนะ
ๆใช่ เป๊ะ
คนวางแบบเข้าประตูเข้าอะไรเกิดบอกคร่าวๆอย่างเงี้ยแล้วประตูจะปิดได้ไงอาจารย์
ครับครับ ครับ
ไม่ได้ครับการทำประตู
ก่อนจะเข้าต้องเปิดก่อนแล้วก็ปิดก่อน
ใช่การวางประตูวางอะไรนี่ต้องวางให้เป๊ะ
ครับ ครับ นี่เห็นไหมครับมาดูฝั่งนี้ทีนี้
แต่อันนี้แค่คร่าวๆเนาะ
แค่คร่าวๆมาดู
แค่คร่าวๆ
ไอ้สิ่งที่ดีเอาไปสิ่งที่ไม่ดีถอดออก
สิ่งที่เลวร้ายก็อย่าเอาไปนะครับของอาจารย์อ้อนมีทั้งสองอย่างทั้งเลวร้ายทั้งดี
ครับ มีสองอย่าง มีมุมมองไว้สองอย่าง
ครับมีมุมสองมุมเป็นมนุษย์ที่สองมุม
ครับ ครับสองมุม
ก็ดูหนวดดูเครา
ครับอีกมุมหนึ่งน่ะกางยักษ์ใหญ่ไว้ อีกมุมหนึ่งน่ะดักแมลงกิน
<laughs> แต่อาจารย์อ้อนก็ไม่เคยที่จะแก้ตัวนะคนเรามันมีดีมีเลวอยู่ในตัวแหละ
ไอ้แมง มุม ไอ้แมงมุม
ไม่ว่ากันแหละครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
ดีเลวมันอยู่ในตัวทุกคนใครจะเลือกใช้อะไร
ทีนี้ ดูนะครับสรุปให้ ว่าก่อนตัดกับหลังตัดดูนะครับ
เอาโอเคเลยรูปหล่อเหลาเลยครับหล่อมากเลยครับเอา
ดูนะครับนี่เสร็จแล้วครับต่อไปผมแนะนำมีดโกน
แนะนำของดีหน่อย
ของดีนิดนึง
แนะนำของดีมา
สิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือมีดโกน Gillette London Bridge จากแบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม100 ใบเท่ากับ150 ถึง 130 บาท กับโฟมโกนหนวด
แต่ก่อนเคยใช้ไอ้แบบที่ไม่มียี่ห้อใช่ไหมพอมาใช้ยี่ห้อนี้ติดเลยใช่ไหมอาจารย์อ้น
ครับเมื่อก่อนนี่ใช้ไม่มียี่ห้อครับ
เอาโอเคอย่างนั้น กันเลยครับโกนหนวด
ก็เตรียมผ้ามาอย่างนี้นะครับ
เตรียมผ้านะครับเป็นช่างที่ดีต้องมีผ้า
ช่างที่ดีต้องพับด้วย
ถ้าช่างที่ไม่ดีก็ไม่มีผ้าใช่ไหม
ทาหนวดอย่างนี้ครับใช้โฟมครับเนี่ย
ไม่ได้ว่าใครนะครับใครจะใช้แบบไหนก็ว่าไปผมก็พูดเล่นไม่ได้ว่าช่างดีช่างไม่ดีครับแต่ต้องมีแบบนี้
ครับ ครับผม นี่ดูครับทาอย่างนี้
ครับ
อันนี้เขาไว้เพื่อเช็ดมืออย่างนี้นี่
ไว้เช็ดมือ
ยืนฝั่ง ขวาแขกโกนหนวด
โกนหนวดนะครับ ฝาแขกนะครับ
ดูนะครับดูอย่างละเอียดเลยเอาให้ชัดๆเลย
ให้ชัดๆให้ชัดๆนะครับ
นี่ ดูนะตอนแรกเราโกนอย่างนี้ก่อนดึงปื๊ดหนึ่งครั้งสองครั้ง
ครับ ครับ
ตรงนี้แตะปลายจมูกไว้แล้วก็ดึงปื๊ดหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็เช็ดโฟมออกนิดนึง
ครับ ครับ
ปึ๊บนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันโกนหนึ่งครั้งสองครั้ง
เดี๋ยวต้องไปเช็ดมีดเนาะ
แล้วก็เอามีดมาวางตรงนี้
เช็ดมีดอย่างนี้นะครับ เช็ดมีดนะครับเช็ดมีด
ถ้าเราไม่เช็ดนี่โฟมมันจะไปเลอะเขานี่วางอย่างนี้
ใช่ วางนี้เอาไปวางเราต้องวางนะครับ
ผ้านี้เราก็เอาไปซักทุกวันไม่ใช่ทำวันหนึ่งไม่ซักทุกปีหรือทุกวัน
ครับ เราต้องซักทุกวัน
ครับ
ทุกปี
ทุกปีเลยครับเอามาแล้วครับนี่
ทุกปีวันทอดกฐิน
มาแล้วครับงานทอดกฐินครับ
ครับงานทอดกฐินมาแล้วนะครับ
ครับ
ชอบงานใช่ไหม
ชอบงานครับ
คนชอบงานเดี๋ยวก็จะมีคนอยากเลิกเหล้ามาสมทบ
อันนี้มีประยุทธ์ครับ
อันนี้คือเขา
ลอกเลียนเสียงเขามาถ่ายทำ
เป็นเสียง cover ของ
cover แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น
มายืนดู
ครับ
วิธีการโกนหนวดนะครับนี่ยืนฝั่งซ้ายของแขก
ครับ
โกนขากลางมาก่อน
โกนหนวดโกนหนวด
ครับแล้วก็สองครั้ง สามครั้ง แล้วก็ดึงอย่างนี้มาปึ๊บ ยืนด้านหลังนี่โกนคางอย่างนี้
ครับ
ดูนะครับนี่แล้วก็กันให้มันหนวดเขาหมดแล้วทีนี้ก็ กัน โกนแก้มโกนหน้าผาก
คนหน้าผาก
ครับ คือโกนขนหู
มาคนขนหูนะครับต้องมีคนขนหู
ครับฝั่งซ้ายนี่ขนหูนี่ทำงี้ดูนะฮะนี่
ครับ
กึกกึกกึก กึกกึกกึกทีนี้ก็สุดท้ายก็คือเช็คผมด้านบนอีกครั้งนะ
การเช็คผมนะครับตอนนี้สำคัญนะครับ
มาดู สำคัญ
การเช็คผม
ครับ ตอนเช็คผมนี่เราเขาใช้กรรไกรแต่ผมขอใช้มีดโกนเอ้ยขอใช้ปัตเตอร์เลียน
การเช็คผม จะไปดื้อไปหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย
ไม่ดื้อครับนี่ฟังเช็ค
ดื้อหรือเปล่าคนอื่นเขาใช้กรรไกรแต่ท่านจะใช้อย่างนี้
ใช้อย่างนี้ดูนะครับนี่
ครับ
เราเช็คผมดู
อันไหนมันดีกว่ากันสองอย่างเนี้ย
ปัตเตอร์เลียนดีกว่า
โอ้ยอย่าไปบอกนั่นเลยผมชอบกรรไกรนะอย่างผมอ่ะ
ชอบกรรไกรก็ได้ครับนี่ปลายผมมันไม่ดีตรงไหนก็ไล่หวีลงมา
อ๋อ อันนี้คือปลายผมมันเลวนะครับ ตรงไหนที่มันเลวก็
ผม มันเร็วคือมันแตกปลายครับ
ก็ใช่ที
ผมมันแตกปลาย
ก็อาจารย์อ้อนบอกว่ามันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีมันก็เลวแล้วก็พูดคำเดียวเลยมันเลวมันเลวก็ไถออกตัดออกใช่ไหมล่ะ
มันแตกปลาย ผมนี่ถ้ามีคำว่าแตกปลายผมไม่เลวแต่ตัวผมเลวคือตัวผมเองเลว
ครับ ผมไม่ได้เลวนะ อ๋ออาจารย์อ้อนใช่ไหมรู้ตัวใช่ไหมครับผมอาจารย์อ้อนรู้ตัวเลยว่าเลว
ครับนั่นครับมีคนยืนดูนี่หล่อมากเลยครับเป็นนายแบบครับ
ครับ ในแบบครับ
ดูนะครับ
cover แป้งฝุ่นนะครับเนี่ยครับ
ครับ cover แป้งฝุ่น ขอลอกเลียนหน่อยครับขอแพ่งภาพยอมหน่อยครับ
ครับ
ไม่ได้จะเข้ากล้องไปแล้ว
<laughs>
รับไม่ทัน นี่เช็คแล้วครับเสร็จแล้วครับ
จะง่ายใช่ไหมอย่างงี้อาจารย์อ้อน
ง่ายง่ายมากเลย
ง่ายตอนนี้เสร็จยังทีนี้เสร็จยัง
ง่ายเลย เสร็จแล้วครับเอาเก้าอี้ขึ้น
เก้าอี้ขึ้นเลยถ้าเป็นช่างที่ดีต้องเอาเก้าอี้ขึ้น
ครับเอาเก้าอี้ขึ้น
จะให้แขกขึ้นเองไม่ได้นะต้องเอาเก้าอี้ขึ้น
ไม่ได้แล้วก็หันมาดู
หันมาดูนะครับ
ครับหันมาดูเสร็จแล้วก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ
เช็ค ต้องใช้น้ำจากปลักควายนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีตัวนี้อยู่แคลิง
อ๋อผมคิดว่าเอาน้ำปักควายมาแล้วก็มาลูบอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ดูทำอย่างนี้
อันนี้ช่างอ้อนนะครับเฉพาะช่างอ้อนเลยเอาน้ำปักควายขึ้นมา
เอาอย่างนั้นก็ได้
แล้วก็มาลูบที่หัว
ดูทรงเขาดูทรงเขา
นายแบบจะคิดไงไม่รู้โอ้แต่หล่อเหลาเลยครับหล่อมากเลยครับนายแบบหล่อ
รอเหลาครับดูทรงเขารอดูทรงเขา ปึ๊บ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 นี่ดูครับนี่เสร็จแล้วครับนี่
ความหล่อนี้มาจากน้ำปักควายหรือเปล่า
ดูครับดูผมที่ตัดแล้วดูครับ
โอเคเลย
ดูนะครับ
ดูแล้วครับเยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ผมทรงนี้มีคนมาตัด100 คนจะตัดอยู่85 คน
85 คน
ครับ
จะเป็น90ได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเอาแค่ 85 80ได้ไหม
เพราะ ครับเสร็จแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
85 ดีครับ